สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมที่ไร่ชา 101 นะครับ เป็นสถานที่ที่สวยงามมากนะครับ นักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาไม่พลาดนะครับที่จะมาถ่ายภาพ วันนี้ครับ ผมจะออกมาพูด เกี่ยวกับเรื่องว่าทำไมผมตัดสินใจไปเปิดเพจใหม่นะครับ ซึ่งเพจใหม่ที่ผมเริ่มโปรโมทไปทุกคนคงจะได้เห็นแล้วนะครับ นั่นก็คือสวนเบิกบาน ตามนี้ครับ ชื่อว่าสวนเบิกบาน ก็ขอกำลังใจทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปช่วยกรุณากดติดตามให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเจอปัญหาก็คือเฟซหลักของผมนะครับ คือใช้เฟซส่วนตัวเนาะมาสร้างรายได้นะครับกับเฟซบุ๊กนั่นก็คือเฟซที่มีชื่อว่าฤทธิไกรเบิกบานนะครับ ซึ่งมีผู้ติดตามถึง 15,000 คนจนจะถึง 16,000 คนไปแล้วนะครับ ก็ แล้วทีนี้ก็เกิดปัญหาว่า Facebook ของผมนั้นถูกจำกัดรายได้ เป็นระยะเวลาเข้าเดือนที่ 4 หรือว่า 4 เดือนเต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่ปลดบล็อกให้นะก็พยายามไปลบคลิปที่คาดว่าจะผิดกฎของเขานะครับ มันก็คือระบบก็ยังไม่ได้คืนการสร้างรายได้ให้เรานะครับ ก็เลยตัดสินใจมาเปิดเพจนะครับสวนเบิกบานนะเพื่อที่จะมาสร้างรายได้กับ Facebook อีกครั้งนะครับ ก็หลายคนบอกว่ามีคำถามว่าเอ้าก็ทำไมไม่ทำเพจเดิมต่อไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็สลับสลับกันไปนะเฟซส่วนตัวเราก็ลงเกี่ยวกับเรื่องที่ใกล้ตัวเรานะครับ ส่วนสวนเบิกบานเราก็ยังยืนยันคอนเซปต์เดิมตรงที่ว่าพาเที่ยวดอยนะครับ กินเที่ยววิถีชีวิตอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะพยายามสรรหาเรื่องราวต่างๆ เพื่อทำให้เพจของเราเติบโตนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามแล้วนะครับที่เพื่อนเก่าๆนะครับที่ตามกันมาซึ่งที่ตามที่ผมโปรโมทนะครับเพจที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นั้นชื่อว่าสวนเบิกบานนะครับ สวนเบิกบานตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ หลายคนก็บอกว่ายังจะติดตามกันอยู่นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันก็เหมือนกันนะครับ ผมก็จะเป็นกำลังใจให้กับครีเอเตอร์นะครับ ที่มีความฝันที่จะสร้างรายได้กับ Facebook ทุกๆ คนนะครับ